อีนี่ชาติหน้าจะหลุดจากใจหนึ่งใจไหมเนี่ย
ดูนะ
กูว่าใจหนึ่งใจจะมี10ใจแล้วเนี่ย
อู้น่ารัก
นี่ฉันเปลี่ยนคอร์ดแล้วแกไม่ร้องกันเองอ่ะ
จะถึง100แล้วมึงอ่ะกูนั่งหลายใจ ใจ
ฟังหลายใจ
หนึ่งใจ
หลายใจ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อน
ใจ
นี่อยู่ครบปะ
ไม่ครบปะ
ใจเย็นอยู่คนเดียวอ่ะใจเย็น
ครบ
หา
ครบ
ใจเย็น
ใคร
แล้วนี่ ครบแล้ว ครบแล้ว
นั่น2 4 6 2
เห็นหน้าทุกคนเลย
อ๋อ
มันไม่มี
พ่อใหม่อยู่ด้วยเนี่ย
อ๋อ
อยู่ในโลกส่วนตัว
แล้วก็เป็นอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเขาปิดแบบมือถือเขาแบบ
อันนี้คืออะไร A minor เหรอ
เศร้าแล้วเดี๋ยวสักพักมันจะหายเปล่ามันเคยเป็นเปล่า
แกที่จริงถ้าหนูมี Wi-Fi นี้แบบทุกอย่างโอเค
ฮะ
แก
มัน
อย่างนี้ G
ถ้าไม่ Wi-Fi ก็จะต่างคนต่างอยู่หรือเปล่า
G เสร็จแล้วก็ไป A อย่างนี้เหรอ
เออเอ๊ะนิ้วเดียวเออ
A นิ้วเดียว แหมแกก็ทำให้ฉันลำบากยากเย็นเหลือ
อีมินี่ กู
ถ่ายวิดีโอ
เกิน
ผิดอีกแล้ว
เหรอใช่ เรามา
อีมินี่
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่
A minor
นั่งเครียดโทรศัพท์ใช้ไม่ได้
ใคร
เกี่ยว
กำลังสอนเป็นครูสอน
ไหนคุณครูมาดขอมาดคุณครูหน่อย
เอาใจ
อ้าวใจ
มันเลยไปแล้ว
ใจ เขาเล่นแถบๆได้ปะ
ไหน
เธอไม่ช่วยฉันร้องเลย
เล่นไปดิมันไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่
เอาใจ
กูผิดอีกแล้ว
คนนี้ก็นั่งฟัง
อ้าว หนึ่งสอง
กีตาร์แต่ว่าไม่แนวสัก
ใจ ให้กูร้องจบเพลงได้ไหมล่ะ
สามสี่
ใจ หนึ่งใจ จะ
อะไรเนี่ย
มันเหมือนร้องแล้วแบบมันไม่ตรงกับที่แบบจะร้องอ่ะมันเหมือนต้องทำสองทีอ่ะ
น้ำตาล เย่
ใจ จะใช่หรอ
มันต้องสองอันเว้ยมันต้องสองรอบ